ในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัทคือเป็นลูกศิษย์ของสมเดะสัมมาสมัมพุทธเจ้าด้วยกันในการที่ได้มาพบกันคราวนี้ขอทุกท่านได้โปรดทำความรู้สึกว่าเรามาพบกันในฐานะที่เป็นสหธรรมิกผู้อยู่ในวงสาธนาญาติแห่งธรรมะและการที่ได้มาพบท่านทั้งหลายในวันนี้ มาได้มาพบอยู่ในสถานที่ใหญ่โตโอทงซึ่งวัดเบมจะมาบอภิษโดยเฉพาะอย่างยิ่งพะวิหารหลังนี้อาบมตมภาพซึ่งมีโอกาสได้เข้ามานั่งอยู่ในสถานที่นี้เป็นครั้งแรกในชีวิตและไม่ได้มานั่งอย่างธรรมดาธรรมดาแล้วมานั่งเทศให้ท่านทั้งหลายฟัง <c oughs> และในเมื่อพูดมาถึงคำว่ามานั่งเทศให้ท่านทั้งหลายฟังบางท่านอาจจะคิดว่าพระเจ้าจคุณองค์นี้คงจะเทศกิ่งแต่ความจริงก็ไม่มีอะไรกิ่งก็พ่อๆกับท่านทั้งหลายนั่นแหละเนอว <c oughs> <c oughs> างทีอาจจะย่อนว่าหลายๆท่านซึ่งนั่งประชุมอยู่ณสถานที่นิดังนั้นเฒ่าธรรมะที่จะนำออกสู่ บรรดาท่านทั้งหลายในวันนี้เผื่อว่ามีอะไรที่ขาดตกบ,บกพร่องก็ใจจะขอถือโอกาสขอไัยท่านผู้รู้ทั้งหลายไว้ล่วงหน้าด้วย <c oughs> เรื่องของธรรมะที่จะนำมาวันนี้ก็ควรจะเป็นเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม <c oughs> ซึ่งปัญหาการปฏิบัติธรรมในสมัยปัจจุบันนี้รู้สึกว่าเป็นที่ เตื่นอกเตื่นใจหรือเป็นที่สนใจของบรรดาท่านพุทธพรบริษัททั้งหลายโดยโทั่วๆไปสมัยเมื่ออาตมายังเป็นลูกศิกษย์ท่านอาจารย์เต่ออยู่ทางภาคอีสานคนที่สนใจในธรรมะและตั้งใจนั่งสมาธิภาวนากันส่วนมากมีแต่นคนแก่แก่อายุมากแล้วแต่มาในสมสัยปัจจุบันนี้คนหนุ่มคนสาวคนแก่ มีความสนใจในการปฏิบัติธรรมแสดงว่าชาวพุทธทั้งหลายมีความตื่นตัวและเริ่มจะรู้สึกสำนึกในการแสวงหาที่พึ่งให้แก่ตัวเองมากขึ้นทุกปีทุกปีแต่บางครั้งก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งการทำสมาธิ เป็นปัญหาที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่อการทำสมาธิที่จะว่าเป็นสัมมาสมาธินั้นมีความมุ่งหมายกันอยู่ที่ตรงไหนในหลักคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าในเมื่อพระองค์แสดงธรรมโดยมากมักจะมีธรรมะเป็นผู้กันเช่นสัมมาสมาธิเิตธาสมาธิสัมมาทิฏฐินิตธาทิสฐิ อะไรทำดองนี่เรื่องความจิตกับความถูกนั้นพระองค์มักจะยกขึ้นมาแสดงเป็นผู่กันดังนั้นเรื่องปัญหาของการทำสมาธิในสมัยปัจจุบันนี้แต่ว่าละที่ของใครถูกของใครจิตจะไม่ขอนำมาเกล่าวอ้เรื่องถูกเรื่องจิตนั้นอยู่ที่ความตั้งใจด้วยเจตนาของผู้ทำถ้าผู้ความเป็นสมาธิมุ่งที่จะให้จิตสงบ ให้มีจิตมั่นคงต่อการทำความดีและเพื่อจะให้เกิดมีสมาธิมีสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรมตามความเป็นจริงเพื่อจะได้เป็นอุบายถ่ายถอนลาพระความกำนัดจินดีหรือกิเลสโลกโปดหลงให้หมดไปจากจิตใจโดยไม่ได้มุ่งสิ่งอื่นนอกจากความบริสุทธิ์และความพ้นทุกข์แต่ใจจึว่าเป็นสัมมาสมาธิ ความคิดเห็นของความรู้ความเห็นของท่านเหล่านั้นก็เป็นสมัมมาทิฏฐิทีนี้โดยวิสัยของการปฏิบัติหรือภูมิผิดภูมิธรรมที่เกิดขึ้นนั้น <c oughs> ในระดับต้นๆนเนี่ยก็ย่อมมีทั้งผิดทั้งถูกแม้แต่อยู่ในภูมิโพธิมีภูมิผิดเ้าขึ้นตูในระดับของความเป็นพระอริยบุคคลแล้วก็ยังมีความเห็นผิดเห็นผูก ยกเว้นแต่พระอรหันต์จำพวกเดียวเท่านั้นผู้ที่สำเร็จโตดาสกิทาคาอานาคาแต่ยังไม่ได้สำเร็จพระอรหันต์และทำไมจึงยังไม่สำเร็จพระอรหันต์เพราะเหตุว่าสัมมาทิฏฐิในขั้นภูมของอรหัตตมัคยังไม่สมบูรณ์จึงยังคล่องอยู่เึงยังไม่สำเร็จก่อนะฉะนั้นความติดความถูกนั้น เราจะเพิ่งไปด่วนตัดสินว่าใครผิดใครถูกเอากันตรงที่ว่าใครสามารถทำสมาธิจิตให้สงบลงไปได้แล้วสามารถที่จะอ่านจิตใจของตัวเองให้รู้ซึงลงไปว่าสภาพจิตของเราเป็นอย่างไรเรามีกิเลสตัวไหนมากและควรจะแก้ไขอย่างไรนเป็นสุดแรกที่เราจะต้องอ่านตัวของเราเองให้ออก แต่ว่าสิ่งอื่นผิดสิ่งอื่นถูกนั่นไม่สําคัญแม้ว่าเราจะรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกแต่เป็นเรื่องภายนอกตัวของเรานั้นไม่สําคัญสําคัญอยู่ตรงที่ว่าเราอ่านจิตใจของเราแล้วก็กลับโทษตัวเองและตัดสินตัวเองว่าตัวเองผิดต,ตัวเองถูกนั่นแหละเป็นเรื่องสําคัญที่สุดหากเรายังไม่สามารถที่จะจับจุดนี้ได้เราจะปฏิบัติ หรือบำเพ็ญเพียรภาวนาไปเพียงใดแค่ไหน <c oughs> ก็ไม่มีทางที่จะแก้ไขตัวเองได้ <c oughs> อันนี้เป็นความคิดและความเข้าใจขอให้ถือว่าเป็นเรื่องความคิดความเข้าใจเป็นเรื่องส่วนตัวของอาตมาผู้เทศ <c oughs> ที่นํามาเล่าตู่ท่านทั้งหลายฟังก็เพื่อว่าท่านทั้งหลายจะได้ช่วยพิจรารณาว่าเป็นการเหมาะสมหรือไม่ประการใด ในฐานะที่อาตมาเป็นลูกศิษย์าอาจารย์เสา็จะไจ้นําเรื่องการ <c oughs> ปฏิบัติสมาธิตามสายของท่านอาจารย์เสามาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังท่านอาจารย์เสาเป็นพระเถระที่ไม่ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมมากมายกว้างวังท่านเรียนรู้เฉพาะข้อวัดปฏิบัติท่านเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติโดยตรงท่านอาจารย์เสาไม่ได้ ตอบนักทมตรีก็ไม่ได้เพราะท่านไม่ตอบแต่ความเข้าใจในเรื่องพระธรรมวินยัยซึ่งเป็นข้อปฏิบัตินั้นรู้สึกว่าท่านมีความเข้าใจละเอียดละ,อ,ดละออดีมากและท่ญญานอาจารย์สาสอนพระธรรมฐา,านหรือสอนคนภาวนานั้นมักจะยึดเอาหลักการภาวนาพุทโธเป็นหลักยกตัวอย่างในบางครั้งมีผู้ไปถามท่านว่า อยากจะเรียนกรรมาฐานอยากจะภาวนาจะทำอย่างไรท่านอาจารย์เสาวท่านจะบอกว่าภาวนาพุทโธติภาวนาพุโทพธโธแล้วอะไรจะเกิดขึ้นท่านจะบอกว่าอย่าถามพุโทโธแปลว่าอะไรถามไปทำไม่และท่านจะย้ำว่าให้ภาวนาพุโทโธพุธโทโธพุธโทโธอย่างเดียว แล้วก็ให้ภาวนาให้มากๆและทําให้มากๆทำให้คำนิชคานานในเมื่อตั้งใจทําจริงผลย่อมเกิดขึ้นเองไม่ต้องถามทีนี้นเราไปถามว่า <c oughs> ภาวนาพูดโตแล้วอะไรจะเกิดขึ้นทั้งๆท,ที่เรายังไม่ลงมือทําแม้ว่าผูดที่ท่านทําเห็นผลมาแล้วท่านให้คําตอบไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรสําหรับเราผู้ถามเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องถามถ้าต่างว่าท่านอาจจะไปเป็นลูกติดท่านอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่งที่ท่านสอนให้ภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามถ้าท่านยังมีความลังเลสงสัยในโอวาทคำสอนของท่านอาจารย์ของท่านอยู่ท่านจะภาวนาไปสักเพียงใดแค่ไหนท่านจะไม่ได้รับผลสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านจะไปเรียนสมาฐานจากสำนักไหนก็ตาม เป็นจะไปเรียนมาจากสำนักสัมมาลาหันยกหนอพองหนอหรือกำหนดนามโรคอะไรก็ตามในเมื่อท่านเรียนมาแล้วท่านต้องตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจังปฏิบัติตามคำแนะนำของอาจารย์ของท่านอย่างจริงจังือว่าเอาจริงเอาจังเที่ยฟังกันจริงๆอย่างสมมติว่าอาจารย์ของท่านอาจจะหลังจากสอนบท ภาวนาให้แล้วอาจารย์ของท่านอาจจะสั่งว่าให้ท่านไปนั่งสมาธิบริกรรมภาวนาวันละสามครั้งหรือสี่ครั้งแต่ละครั้งขอให้ทําให้ได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมงเอาแต่ท่านปฏิบัติตามคําสั่งของท่านอาจารย์ท่านใด้จะเป็นอาจารย์ใดก็ตามผลย่อมเกิดึ้นอย่างแน่นอน <c oughs> แต่ถ้าท่านมีความรู้สึกว่้เชื่อซึ่งไม่เชื่อซึ่ง ทำไปแล้วก็ไม่ได้ผลอย่าทําดีกว่า <c oughs> ทีนี้ใครที่จะขอทําความเข้าใจกับบรรดาท่านผู้สนใจในการภาวนาทั้งหลายท่านอาจารย์เสาสอนให้บริกรรมภาวนา <c oughs> พุโทโธ <c oughs> พุโทโธพุโทโธพุทโธนี่เป็นบริกรรมภาวนาในอนุสต,ติสิิข้อ โกธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติหรืออนุสติอื่นๆที่มีคำบริกรรมภาวนาตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อแปดโดยเ่าต้องใช้คำบริกรรมภาวนาตามบทหรือตามแบบการภาวนาในข้อนั้นๆการภาวนาอะไรที่นึกํำบริกรรมภาวนาในใจเมื่อเราทำแล้วจิตจะสงบลงไปได้เพียงแค่อุปจาระสมาธิ ใครจะภาวนาแบบไหนอย่างไรก็าตามในเมื่อน,นึกบริกรรมภาวนาจิตจะสงบลงไปเพียงแค่อุปจาระสมาธิอุปจาระสมาธิมีความหมายเพียงใดแค่ไหนมีความหมายเพียงแค่ว่าบริกรรมภาวนาแล้วจิตมีอาการสงบเพิ่มเิมลงไปเหมือนจะนอนหลับแล้วจิบเกิดมีความสงบนิ่งสว่างขึ้นมา <c oughs> แต่ยังมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของกายของลมหายใจอยู่ในว่ากายยังปรากฏมีในความรู้สึกพอมีอาการเพิ่มเลมลงไปทถานั้นทำบริกรรมภาวนาหายไปแลว้วเช่นอย่างภาวนาพุิ์โพุิ์โพธโทโพุโิโธหรือยกหนอคองหนอก็ตามในเมื่อิจสงบเพลิ้มเๆลมลงไปเกิดความสว่างขึ้นมาจิตมีอาการนิ่ง ตอนนึ่งครับทำบริกรรมภาวนาหายไปหมดเพราะฉะนั้นบริกรรมภาวนาทุกอย่างจึงทํำจิตให้สงบนิ่งลงไปเพียงแค่อุปจารสมาธิเท่านั้นไม่ถึงอัปปนาสมาธิในเมื่อจิตไม่ถึงอัปปนาสมาธิก็ไม่ถึงสมถะสมาทานเพราะฉะนั้นผู้ที่กล่าวว่าภาวนาพุทโธหรือบริกรรมภาวนา จิตสงบลงไปได้เพียงแค่สมาถะาสมฐา,านเท่านั้นจึงเป็นการเข้าใจผิดขอทำความเข้าใจกับนักภาวนาทั้งหลายไว้อย่างนี้ <c oughs> ทีนี้เมื่อบริกรรมภาวนาแล้วจิตไม่ลงไปถึงอัปปนาสมาธิเราจะทำอย่างไรในตอนนี้สิ่งที่จะปรากฏขึ้นในความรู้สึกอย่างที่เหล็กเลี่ยงไม่ได้ก็คือความรู้สึกว่ามีกาย นอกจากความรู้สึกว่ามีก้กายจะปรากฏขึ้นแล้วลมหายใจจะปรากฏขึ้นมาถ้ากายปรากฏขึ้นมาให้เพ่งดูกายเรียกว่าตายยตตาสาาติถ้าลมหายใจปรากฏขึ้นในความรู้สึกให้กําหนดโลลมหายใจแล้วจิตของผู้ภาวนายึดเอาอารมณ์สองอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ปรากฏขึ้นในจิตของผู้ปฏิบัติและจิตตามโลในอารมณ์ดังที่กล่าวนั้น เป็นดังตายปลากฏก็เย็ดเอากายยกตาสติกำหนดดูส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายหรือจะกำหนดดูผมผนและปันหนังเนื้อเอ็นกระดูกไปจนคับอาการย์สามสิบสองก็ได้แล้วจะเป็นอุบายท,ทําิิตให้สงบลงไปถึงสมถะสมาฐานคืออัปนาสมาธิ <c oughs> ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ทำอย่างนั้นลมหายใจปลากฏขึ้่นในความรู้สึกก็กำหนด,ดู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออก ตามโลลมหายใจไปจนกว่าลมหายใจจะละเอียดแต่ถ้าลมหายใจละเอียดแล้วลมหายใจหายไปจิตจะสงบเข้าไปสู่อัปปนาสมาธิโดยปราศจากความู้ภสดเมนคิดมีไปเจตนิ่งอยู่เฉยๆอันนี้จิตเข้าไปสู่สมถะจิตอยู่ในจิตโลยู่เฉพาะในจิตอย่างเดียวสิ่งที่เรียกว่าความโ้ย่จะไม่ปรากฏขึ้นเพราะในขั้นนี้ ความรู้สึกว่ามีกายก็ไม่มีความรู้สึกว่ามีลมหายใจก็ไม่มีเจตนาที่จะน้อมน,นึกถึงอะไรในขณะนั้นไม่มีทั้งสิ้นเป็นสภาวะจิตที่ไร้สมรรถภาพโดยสถานทา้องปุงอย่างดีก็เพียงแค่รงตัวอยู่ในความสงบนิ่งถ้าผู้ภาวนามาติดอยู่ในช่วงนี้เจตของท่านจะติดอยู่ในอัปปนาสมาธิ ถ้าหากนี้สมรรถภาพพอที่จะก้าวหน้าไปหน่อยก็อย่างดีก็ไปเดินแบบทานสมาบัติไปอาคาสานจายยันะยิญญานจายยันะอาจินจัญญายัชนะเนวสัญญานาสัญญายันะไปเดินสายสาศาสนาตามไปแต่พุทธธรรมก็อาศัยกันถ้าใครสามารถทําได้ก็ดีเหมือนกันอย่าไปปฏิเสธว่าไม่ดีแต่เมื่อทําได้แล้วอย่าไปติด รอการเล่นฌานนี่ทําให้เกิดหยิทีิล็ต่างๆ <c oughs> ถ้าโลเท่าไม่ถึงนารก็ทําให้ให้ติดถ้าไปติดสมาธิในขั้นฌานแล้วูมจิตูมใจจะไม่เกิดความรู้หรือไม่เดินขั้นวิปัสสนาอันนี้คือทางไว้ <c oughs> ทีนี้ถ้าหากว่าติดในเมื่อโูลมหายใจละเอียดเจี่งลงไปทุกทีทุกที ตามหลักปริยัตท่านเตือนไว้อย่างหนึ่งว่าเมื่อลมหายใจทาท่าจะหายขาดไปให้รึกว่าลมหายใจยังมีอยู่ถ้าตายจะหายไปาใน้รกว่าตายยังมีอยู่ทางนี้ต่อเพื่ออะไรเพื่อให้จิตของเรานั้นไม่ปราศจากสิ่งที่รู้ใน่อจิตเข้าไปสู่อปปนาสมาธิอย่างไม่มีอะไร มีแต่ความรู้สึกภายในจิตเป็นหนึ่งอย่างเดียวจิตไม่มีเครื่องรู้ในเมื่อจิตไม่มีเครื่องรู้จิตก็ไม่มีฐานที่ตั้งในเมื่อจิตไม่มีฐานที่ตั้งก็ขาดมหาสติปัฏฐานและมหาสติปัฏฐานเท่านั้นจะเป็นฐานสร้างเพื้นฐานของจิตให้มีความมั่นคงในการปฏิบัติในเมืม่อจิตเข้าไปอยู่ในจิตยอย่างเดียวกายก็ไม่มีลมหายใจก็ไม่มีมันก็เลยไม่มีที่ตั้ง จิตไม่มีที่ตัง้งไม่มีที่ระลึกไม่มีเครื่องรู้สมรรถภาพทางจิตแม้จะนิ่งได้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นท่านจึงให้นึกว่ากายจะหายไปคนนึกว่ากายมีอยู่ให้จิตมารู้อยู่ที่กายกายเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติในเมื่อจิตมีกายเป็นเครื่องรู้สตินี้กายเป็นอมีกายเป็นเครื่องรละลึกระลึกโดยอย่างนั้น เป็นฐานที่ตั้งของสติเมื่อจิตมีความรู้ซึ่งเห็นจริงในเรื่องของตายก็ถาเมื่อไหร่เมื่อนั้นมหาสติปัฏฐานก็เกิดขึ้นในความมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์อันนี้คือแนวทางที่ท่านอาจารย์เสาได้สอนมาและอีกอย่างหนึ่ง <c oughs> ในตอนต้นๆอาตมาได้พูดถึงเรื่องอุปจาระสมาธิ ในเมื่อผู้บริกรรมภาวนาจิตมีอาการสงบเพิ่มมลงไปแล้วเกิดสว่างตรงนี้สําคัญมากเพราะการบริกรรมภาวนาถ้าจิตสงบแล้วมีอาการเพิ่มๆลงไปจิตเกิดสว่างขึ้นมาความสว่างในขั้นนี้จะมีความรู้สึกว่าแสงสว่างมันพุ่งออกไปทางตาออกจากตาแล้วความสว่างจะมุ่งตรงไปด้านหนา้าในขณะที่ จกสงบลงไปดูในระดับอุปจารสมาธิส่วนมากจะมีลักษณะเครื่องหลับเครื่องตื่นมีสติบ้างไม่มีสติบ้างบางทีก็หลงหลงลืมๆมแล้วก็มีควา,ามสว่างเป็นเครื่องหมายควา,ามสว่างนี้มีความรู้สึกส่งกระแสออกไปจากทางตาทีนี้เมื่อควา,ามสว่างมันส่งกระแสออกไปถึงไหนถึงไหนจิตก็พุ่งไปตามแสงสว่างนั้น เมื่อเกิดออกไปตามแสงสว่างจ้ามเกิดภาพนินดๆต่างๆขึ้นมาบางทีในตอนนี้เราอาจจะเห็นภาพคนภาพสัตว์หรือบางทีเห็นผู้ถือปีศาจในเมื่อเห็นโลกภาพต่างๆเราก็จะได้สำคัญมั่นหมายว่าสิ่งเหล่านั้นมาขอส่วนบุญแล้วก็จะได้ตั้งอกตั้งใจแผ่ส่วนบุญให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นในเมื่อเกิดมีความตั้งใจขึ้นมาสภาพจกิดที่กำลังเริ่มจะสงบมันก็เปลี่ยน จะเปลี่ยนจากความเป็นสมาธิจากความสงบมาเป็นความไม่สงบเ่อสมาธิถอนนั่นเองเมื่อสมาธิถอนขึ้นมาแล้วภาพในเนตต่างๆก็หายไปหมดแม้ว่าเราจะนึกแพ่ส่วนกุศลให้เขาเหล่านั้นมันจึงมีลักษณะใกล้ๆกับว่าเขากลัวบุญเราเขาเลยไม่ยอมรับเลยหายไป แต่แท้ที่จริงแล้วภาพในเนตต่างๆที่เรามองเห็นนั้นไม่ใช่สิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งมาแสดงให้เราเห็นแต่จิตของเราปรุงแต่งขึ้นมาเองทำไมจึงต้องปรุงแต่งขึ้นมาอย่างนั้นก็เพราะเหตุว่าเราภาวนาแล้วเราอยากเห็นแต่โดยส่วนมากตับาอาจารย์ที่สอนกรรมาฐานสอนให้ลูกศิษย์นั่งภาวนาพอเลิกภาวนาแล้วมักจะถามว่า <c oughs> เห็นอะไรบ้างทีนี้คว่าเห็นอะไรบ้างเนี่ย มันก็ลเลยไปฝังอยู่ในความรู้สึกในเมื่อภาวนาลงไปแล้วทุกคนจะต้องเห็นถ้าภาวนาไม่เห็นแล้วแสดงว่าภาวนาไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีอุปาทานอยากรู้อยากเห็นอยู่อย่างนี้เมื่อภาวนาใจสงบลงไปแล้วสัญญาในอดีตที่อยากรู้อยากเห็นมันก็ผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติเร็ล้วมันก็แสดงภาพนนเลตต่างๆให้เราเห็นอันนี้คือ ประ,บระสบการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายในจิตของผู้ภาวนาทีนี้ถ้าหากว่าผู้ภาวานานั้นเห็นในเล็ดแล้วไปเอกใจสมาธิถอนภาพในเล็ดั้นหายไปก็เป็นอันว่าแล้วไปแต่ถ้าต่างว่าในไม่เห็นภาพในเล็ดเช่นเห็นเทวดาเป็นต้นแล้วจิตไปติดอยู่กับเทวดาไป้เห็นความสวยงามของเทวดาแล้จะรู้สึกว่าธรรมดา เทวดานั่นจะต้องอยู่บนสวรรค์ในเมื่อว่าเทวดาอยู่บนสวรรค์เราก็อยากจะไปดูเทวดาบนสวรรค์บ้างละ่ะก็เลยติดต่อย่อยตามเทวดานั้นไปซึ่งสุดแท้แต่เทวดาก็จะพาไปที่ไหนถ้าหาสมาธิถอนขึ้นก็เป็นอนว่าแล้วไปแต่ถ้าสมาธิไม่ถอนก็ไปติดตาพาพในเม็ดของเทวดานั้นแล้วก็ตามหลังเทวดาไป ในที่สุดโูกภาวนาจะมีความรู้สึกคล้ๆกับเราเดินตามหลังเทวดาไปเมื่อเทวดาก็าพาไปไหนเราก็ตามไปถ้าจิตใจของเราได้กว่าเราจะไปดูสวรรค์ภาพในเล็กของสวรรค์ก็จะเกิดขึ้นโดยกลายเป็นเรื่องไปเที่ยวสวรรค์ถ้าเล่ถึงนรกภาพนรกก็จะเกิดขึ้นแล่ว,ว่ากลายเป็นว่าไปเที่ยวดูนรกซึ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นทางผ่านของนักบำเพ็ญจิต บำเพ็ญภาวนาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงแนะนำสั่งสอนว่าในในขณะที่เราทำสมาธิภาวนาอยู่นั้นให้กำหนดรู้ลงที่จิตในเมตภาพอะไรต่างๆเกิดขึ้นอย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นของจริงเป็นภาพไม่เนตหลอกลวงเท่านั้นแต่สำหรับผู้ที่มีสติปัญญาพอสมควร ก็สามารถที่จะน้อมเอานิลิตดังน,น,นั้นมาเป็นเครื่องลูกของิติมาเป็นเครื่องที่จะรณนาเป็นเครื่องเล็กของสติก็สามารถทำปติสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นได้มีความมั่นคงมีความเฉลียวฉลาดในการปฏิบัติได้เหมือนกันแต่ส่วนมากนั้นมักจะหลงหลงนิลิตต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วนั้นสำคัญว่าเป็นจริงเป็นจังและยิ่งกว่านั้นบางทีอาจจะคิดว่า <c oughs> ภาพในเมตต่างๆที่เห็นเหล่านั้นเราจะสําคัญว่าสิ่งเหล่านั้นคือเจ้าตำนายเวรที่เขาจะต้องมาทวงนี้อะไรต่ออะไรทํำลองนั้นึ่งเป็นการเข้าใจผิดอย่างช้วยไม่ได้เราะฉะนั้นนักปฏิบัติทั้งหลายขอให้มีสติสัมปชัญญะระมัดระวังเรื่องภาพในเมตต่างๆ ขอยืนยันว่าภาพในเน็ตต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่ของจริงเป็นมโนภาพที่เราสร้างขึ้นเองมโนภาพปรนนั้นเราตั้งใจจะสร้างขึ้นหรือเปล่าไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างขึ้นแต่เรามีอุปาทานอยากรู้อยากเห็นเมื่อเจตสงบลงไปสู่ระดับอุปจารสมาธิแล้วเจ็บของเราอยู่ในลักษณะซึ่งหลับซึ่งตื่น บางครั้งก็มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บางครั้งก็ขาดสติในช่วงที่เราขาดสตินั้นภาพในมิตจะบังเกิดขึ้นและภาพในเลิตนั้นไม่ใช่ของจริงทำไมจึงยืนยันว่าไม่ใช่ของจริงบางทีในตำหลับตำดาท่านก็ยืนยันว่าเป็นของจริงแล้วพระองค์นใทําไมจึงยืนยันว่าปฏิเสธว่าไม่ใช่ของจริงคือถ้าปฏิเสธว่าไม่ใช่ของจริงะเพรอะเหตุว่าในบางครั้ง อาตมาได้เคยพิจารณาดูความตายในตัวของตัวเองว่าอยากจะรู้ว่าความตายมันคืออะไรคนเราเกิดมาทั้งทีนี่นไหนเราก็จะต้องตายอยู่แล้วควรจะรู้ว่าความตายคืออะไรก่อนที่มันจะตายอิงพอเสร็จแล้วก็มาพิจารณากําหนดดูความตายในเมื่อความตายมันปรากฏขึ้นโดยลักษณะที่ว่าเิ็บมันออกจากร่างแล้วก็ไปลอยอยู่เอกเทศส่วนหนึ่ง ซึ่งห่างจากร่างกายประมาณสองเมตรพอเสร็จแล้วเจ็บมันก็ส่งกระแสลงมาตรวจดูร่างกายร่างกายที่นอนเหยียดยาวอยู่นั้นก็ค่อยขึ้นอืดเน่าเปื่อยผุกพังไปตามขั้นตอนของมันในที่สุดก็สลายตัวไม่มีอ,อะไรเหลือพงเหลือแต่ปามว่างพอเสร็จแล้วไอความว่างอันนั้นมันก็กลับมาเป็นขึ้นมาอีกเป็นกระดูก เป็นโครงกระดูกเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นรูปเป็นร่างสมบูรณ์กลับคืนมาอีกแล้วก็สลายตัวลงไปอีกกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้นทีนี่สิ่งที่เป็นเครื่องหมายของความตายที่ทําให้เรารู้ว่าตายนั่นก็คือร่างกายของเราถ้าร่างกายมันนอนเหยียดยาวอยู่ไม่ไหวจริงและสิ่งที่ให้เรารู้ว่าร่างกายนี้มันเน่าเปื่อยผูพังสลายตัวไปเศษมันออกจากความเป็นอย่างนั้นมาแล้ว มันก็กลับมาเป็นตัวเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนอย่างเดิมแล้วร่างกายที่มองเห็นว่ามันสลายตัวไปนั้นมันก็ยังอยู่อย่างเก่าหาได้สลายตัวไปไม่เพราะฉะนั้นจึงยืนยันได้ว่าเนตทั้งหลายที่ปลากดขั่นตัดโทภาวนาในขั้นต้นนี้เือในเ็ตซึ่งจิตของเราปรุงเป็นภาพึุนหมาเองต่งางหากไม่ใช่เรื่องอื่นมาแสดงตัวให้เราเห็น แม้แต่ร่างกายที่ตายแล้วเน่าเปื่อยปุกพังลงไปก็ตามไม่ใช่ร่างกายเป็นตัวแสดงแต่เจ็ตัวตังขานตัวรุงนี่ต่างหากที่มันปรุงแต่งให้เป็นไปอย่างนั้นทําไมมันจึงปรุงแต่งเพราะเราอยากรู้อยากเห็นอยากให้มันเป็นอย่างนั้นอันนี้มันเป็นอุปาทานเดิมที่เราตั้งใจเอาไว้ว่าเราอยากจะรู้เห็นเป็นจริงอย่างนี้ ในเมื่อเราเปกหัดจิตให้เป็นสมาธิมีสติปัญญาพอที่จะน้อมึกสิ่งเหล่านั้นให้เป็นไปได้ด้วยความแน่วแน่เมื่อทำทำนี้ทำนานแล้วมันก็ย่อมเป็นไปได้ตามที่เราต้องการเราสร้างมโนภาพสร้างเม็ดเหล่านั้นขึ้นมาทำไหมก็เพื่อเป็นโนบายจะสอนใจของเราให้มันรู้จริงรู้ว่าเราจะตายจริงตายแล้วมันจะต้องเน่าจริง เน่าแล้วมันจะต้องสลายตัวส,สับสนไปจริงเพื่อให้เจ็บมันรู้สึก,กำนึกว่าความตายเนี่ยใครจะเสียใจก็ตามไม่เสียใจก็ตามใครจะชอบก็ตามไม่ชอบก็ตามใครจะยินดีก็ตามไม่ยินดีก็ตามในเมื่อถึงววละที่เขาจะต้องมีอันเป็นไปเขาจะต้องไปตามกฎธรรมชาติของเขาพระพุทธเจ้าสอนให้ทีจะรดาความตาย ก็แค่มองประสงค์ที่จะให้ทุกคนยอมรับสภาพความเป็นจริงว่าเราจะต้องตายกันจริงๆที่เรากลัวตายกลัวแต่าความเจ็บกลัวความแต่ความตายอะไรต่างๆนี่ที่เรากลัวก็เพราะว่าเรายังไม่รู้สึงเห็นจริงในเมื่อเราไม่รู้สึงเห็นจริงเราก็าไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริง เมื่อเราไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริงเราก็ยังปฏิเสธของจริงอยู่นั่นแหละตราดใดที่เรายังปฏิเสธของจริงเราก็เป็นทุกวันด้่ยครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยเรามีจุดมุ่งประสงค์หนึ่งเพื่อให้จิตสงบเป็นสมาธิประการที่สองเพื่อให้เกิดสติปัญญาซึ่งเกิดจากสมาธิเรียกว่าสมาธิัญญา สมาธิปัญญานี่คือปัญญาที่เกิดจากจิตสงบเป็นสมาธิสามารถที่จะบรรดาลจิตให้เกิดความรู้โฟมจิตโฟมธรรมเป็นลําดับซึ่งดแท้แต่สมรรถภาพของผู้บำเพ็ญพน,นั้นจะสามารถทําให้เป็นไปได้เพียงใดแค่ไหน